จริงๆแล้วร่มบ่อสร้างมันคือย้อนอดีตถึงปัจจุบันร่มบ่อสร้างมันคือความสามัคคีของคน ถ้าน้องไปเห็นการทำร่มถึงวันนี้เห็นป้าๆทำร่มบอกว่าในโรงงานที่นี่นะเจ้าหรือไปดูตามบ้าน จะเป็นภาพจำว่าอาจจะเป็นรุ่นสุดท้ายของประเทศไทย หรืออาจจะเป็นรุ่นสุดท้ายของโลกใบนี้แล้ว เพราะว่าคนต่อบ่มีแล้ว ถ้าน้องไปดูช่วงอายุของบ่ต้องนับคนเขียนเนาะหัวใจของร่มคือคนเหล่าจ้องเนี่ยอายุเกิน 60 ทั้งนั้นเลย
เส้นทางถนนสู่อำเภอสันกำแพง มีวิถีชีวิตของคนล้านนาเรียงร้อยต่อกันตลอดสาย ถนนเส้นนี้กำลังพาเราไปสู่แหล่งศิลปะหัตถกรรมเลื่องชื่อที่คนเชียงใหม่คุ้นเคยมานาน ร่มบ่อสร้าง กว่าจะเป็นร่มบ่อสร้างที่วิจิตรงดงาม และสร้างชื่อเสียงคู่เชียงใหม่มายาวนาน ชุมชนบ่อสร้างได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้แก่ผู้ที่สนใจ และนักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมาโดยตลอด สิ่งนี้เองคือการสืบสานต่อยอด จนทำให้ร่มบ่อสร้างกลายเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่ทุกคนให้การยอมรับ
ร่มบ่อสร้างเนี่ยอย่างที่ทุกๆคนรู้เนาะเราสืบมาจาก หลายชั่วอายุกว่า 200 ปี แล้วก็ในร่มบ่อสร้างหนึ่งกันเนี่ยจะมีการกระจายแต่ละชิ้นส่วนของร่มในเขตอำเภอสันกำแพงดอยสะเก็ดแต่ละบ้านเนี่ยเปิ้นก็จะแปลงจ้องแต่ละชิ้นส่วน แล้วก็มาฮอมกันประกอบกันที่วัดบ่อสร้างนะเจ้า ซึ่งวัดบ่อสร้างเนี่ยก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของเจ้าสองอำเภอที่เราจะประกอบร่มเพื่อเป็นพุทธบูชาแต่พอเขาเริ่มทำเป็นหัตถอุตสาหกรรมในครัวเรือน ไม้ไผ่กับมอดเป็นของคู่กัน เพราะฉะนั้นทำไปแล้วก็ปุดตื่นทำไปก็คือเป็นมอดไปต้องทิ้งไป แล้วก็การทำจ้องสมัยก่อนเนี่ยกว่าจะรวมตัวกันมันก็ค่อนข้างจะยาก เพราะเดียวก็ไปทำนาพ่อง ทัศนคติของพ่อแม่ก็ค่อยส่งให้ลูกไปเป็นเจ้าคนนายคนไปยากการในเวียงไปเป็นลูกจ้างเปิ้ลก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆ คือบ่ได้เห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็บ่ได้เห็นคุณค่าของงานหัตถกรรมเท่าที่ควร เพราะว่ามันเป็นความเคยชินแต่สิ่งที่เราเห็นการหายไปของช่างฝีมือ ต่างชาติมันเข้ามาเปิ้นตื่นตาตื่นใจบางคนถึงกับให้เลยว่า โอ้มันมีแต๊กันในโลกนี้นึกว่าจุขายทัวร์มาแอลพอมันมีตัวตน ตอนนั้นก็มีคนที่เห็นด้วยและอยากจะมาร่วมกับเราอยู่12 คนจาก 8 หมู่บ้าน แล้วก็มาเริ่มทำร่ม แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวได้มาเห็นกระบวนการทำร่ม พอเปิ้นเห็นกระบวนการทั้งหมดปุ๊บเนี่ยเปิ้นจะรู้สึกเข้าใจถึงกระบวนการทำร่มเห็นคุณค่า และที่สำคัญก็คือช่างจะมีรายได้จากรายชิ้นจะได้เป็นค่าแรงรายวัน
การทำร่มบ่อสร้างเริ่มจากการทำซี่ร่ม จากนั้นนำมาร้อยส่วนต่างๆเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นโครงร่ม แล้วนำมาหุ้มด้วยกระดาษหรือผ้า ตากให้แห้งและนำไปวาดลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์
ของเราจะต่างจะเด่นตรงที่ว่าเรามีการพัฒนาต่อยอด มันเริ่มมาจากคือวัตถุดิบพื้นบ้านที่เราใช้อย่างฝ้ายเนี่ยตอนสันกำแพงเปิ้นทอผ้าเราก็ใช้เส้นฝ้ายจากหั่นมาทำนอกนั้นก็คือเป็นจิตวิญญาณของช่างฝีมือที่ถ่ายทอดลงไป และความตั้งใจที่ใส่เข้าไปในรูปแบบของร่มบ่อสร้างมากกว่า โดยเฉพาะเรื่องของการส่งออกเนี่ยเราจะมีทั้งการตรวจเข้มกระบวนการผลิต ตรวจคุณภาพสินค้าเปิ้นจะจ้างคนต่างนอกมาตรวจ ซึ่งตรงนี้เรามองย้อนกลับมาว่ามันทำให้เราได้พัฒนาตัวเอง ต่างชาติที่เวลาเขามาหาเราอ่ะเขามาเรื่องประวัติเรามาเรื่องเขาเห็นคุณค่าของงานหัตถกรรมเราและเขาเห็นความมหัศจรรย์ของการเอาไม้บะได้ทำให้ร่มเนี่ยเป็นไม้ที่ตายแล้วไม้ที่มามีชีวิตที่สำคัญที่สุดที่ต่างชาติเปิ้นชอบแล้วทึ่งเนี่ยก็คือสามารถกันฝนได้ แล้วมันสื่อสารของความเป็นวัฒนธรรมได้ชัดเจน เปิ้นก็จะมองว่ามันคือการเชื่อมโยงของชุมชนพี่ว่าน่าจะเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่ดึงแขกได้นักพอสมควร ก็อย่างเมื่อตอนต้นปีก็มีปี้ช่างเขียนชื่อปี้น้อยเนาะเปิ้นก็ไปเขียนที่นิวยอร์กเอาไปสร้างให้ คนรู้จักประเทศไทยคนรู้จัก Chiang Mai โดยที่ใช้ร่มบ่อสร้างเป็นการดึงแขก
ร่มบ่อสร้างได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทรัพย์สินทางปัญญาว่าด้วยสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ซึ่งมาตรฐานที่ต้องมีคือตำรา ตอนนี้ร่มบ่อสร้างมีตำราการทำร่มที่สมบูรณ์ พร้อมแล้วที่จะส่งต่อให้คนรุ่นใหม่ได้ศึกษา เรียนรู้เพื่อช่วยกันพัฒนาการทำร่มบ่อสร้างให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ทุกวันนี้ร่มบ่อสร้างมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถใช้บังแดดบังฝนในชีวิตประจำวันได้จริง มีการผลิตที่ดีมีคุณภาพ สอดคล้องกับยุคสมัยมิใช่ใช้เพื่อประดับตกแต่ง หรือซื้อไปเป็นของที่ระลึกเพียงอย่างเดียว
ถามว่าร่มบ่อสร้างยังต้องการพลังจากเด็กเจนใหม่ คือมาช่วยยังไงให้ อาหารเทคโนโลยีมาต่อยอดได้ไหม ซึ่งถามว่าเราพยายามทำไหม เราพยายามทำมากว่า 30 ปีแบบว่าร่วมโครงการของ GTZ ไทยเยอรมัน โครงการของพัมไทยเนเธอร์แลนด์ โครงการไจก้าเจโทรของญี่ปุ่นบ่สามารถมีเครื่องจักรไหนมาแทนงานฝีมือคนได้ เพราะฉะนั้นความท้าทายของเด็กเจนใหม่ ในเมื่อคุณมีความรู้ความสามารถมาช่วยคนรุ่นเก่า ในการต่อยอดลมหายใจของงานหัตถกรรม เชื่อว่าน้องเจนรุ่นใหม่อาจจะคิดได้ไกลกว่าที่ปี้คิดนะเจ้า แล้วก็ปี้ขอฝากความหวังไว้กับน้องๆตัว
ในวันนี้ภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษได้ถูกพัฒนาต่อยอด วางรากฐานไว้รอให้คนรุ่นใหม่มาเปิดตำรา และพัฒนาให้ร่มบ่อสร้าง แผ่ขยายให้ร่มเงา บังแดดบังฝนให้ชาวเชียงใหม่ และล้านนาทุกจังหวัด วันนี้ร่มบ่อสร้างพร้อมแล้ว ที่จะส่งต่อภูมิปัญญาให้เป็นที่รู้จัก ในนามของวัฒนธรรมร่วมสมัย สู่ความเป็นสากลในโลกยุคใหม่ได้อย่างภาคภูมิ